มันใจไปตั้งแต่คำแรกเลยคะ
เอาจริง ร้องได้อยู่แล้วเชื่อตัวเองเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ง่วง
อุ้ยร้องได้พาไปนิมมานเลย
นี่พอคนศิลปินง่วงก็ต้องเล่นน่ะก็ต้องเล่นนะ
ร้องได้พาไปนิมมานหลัง3 เดือน
เขามานั่งรอดูบอกง่วงไม่ได้
เป็นคนเชียงใหม่เหรอ
สู้ตาย
อยากไปเนาะ
ไม่ได้แกปอะ
แกคนเชียงใหม่
เนอะ
อ้าว อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ ฉัน เป็น แค่ เพียง พวกอารมณ์อ่อนไหว รัก ใคร ใจก็ไป เจ็บกลับมาง่ายได้ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ หรือ เธอ ฝืนใจ ที่ต้องเดินกับฉัน หรือเธอ เพียงคบกัน
โอ้โห
เธอต้องการเพื่อนคุย
มีแต่เธอแต่เธอก็ไม่คิดมีใครที่ไหนที่ไหนที่ไหนทุกอย่างก็ทำด้วยใจด้วยใจด้วยใจด้วยรักที่มีแต่เธอเท่านั้น
อย่ามองว่าฉันเป็นสิ่งไม่มี หัวใจ ไม่มี น้ำตาให้ใคร อยากให้เธอรักเธอห่วงด้วยความจริงใจ แต่คงเป็นได้แค่ฝันใช่ไหมเธอ ฉัน ขอ เธอ ได้โปรดมองผ่านฉัน เมื่อ
เธอ อยากทักกัน
ช่วยเดินเลยฉันไป อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ไม่แค่
อย่าจับมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก
ไม่รั
อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง
ก ไม่ จริงไม่จริงไม่จริ
โปรดอย่าทำให้ฉัน
ง รักเธอ
อย่ามองว่าฉัน ไม่มี หัวใจ ไม่มีน้ำตาให้ใคร
ฉันร้องไห้
อยากให้เธอรักเธอห่วงด้วยความจริงใจ
ก็จริงใจ
เธอคงเป็นได้แค่ฝันได้ไหมเธอ อยากให้เธอรั
มีแต่เธอแต่เธอก็ไม่คิดจะที่ไหนที่ไหนที่ไหนทุกอย่างก็ทำด้วยใจด้วยใจด้วยใจด้วยรักที่มีแต่เธอผู้เดียว
ก อยากให้เธอรัก
นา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  นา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 
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ
เดิมเธอห่วง
ห่วง
ให้เธอรักเธอห่วง
เธอห่วง
ไปร้องลายพี่อ๊อฟครับ
ลายพี่อ๊อฟใช่ไหมคะ
เออลายพี่อ๊อฟ
ไปร้องลายพี่อ๊อฟทำไม
อยากให้เธอรักเธอห่วง
อยากให้เธอรักเธอห่วง
ร้องกันเนี้ย
อยากให้เธอรัก
เธอห่วง
ตัวเดียวกันเลย
อยากให้เธอรักเธอห่วงด้วยความจริงใจดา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 
เออ โอเคก็ตอนแรก นักไปทุกอันเลยจริง
เออไปนั้นหมดเลย
เนี่ยตอนนี้มีอันเดียว
ไปลายนู้นเลย
นี่เหลืออยู่อันเดียว
เสียงไม่มีปัญหาแล้วค่ะเขาร้องค่อนข้างโอเคแล้วเมื่อกี้
ผม ไม่ค่อยให้
อืม
กระชับเท่าไหร่มันต้องเอื้อนเพราะว่า
แต่ตอนที่เดินออกมามันน่ากลัวไปหน่อยนะ
เรนจ์มัน
เออมันเหมือนที่ครูทำ acting ให้เขามุมปากมันตกอ่ะดูเศร้าเกินไปแบบที่
เออ อ๋อ
ดู เออดูมัน มาคูบมากอ่ะ
เออ มันน่ากลัวเกินไปอะลูก
มันยังต้องสวยอยู่ดีอ่ะ
มันดู
เท่นะเพลงเนี้ย
แล้วไม่สบายอ่ะ
เพลงนี้จริงๆเท่นะ
เออดูแล้วไม่สบายอ่ะ อยากจะให้เรารู้สึกสบายกว่านี้นิดนึงสบายน่าจะสัมผัสได้
ไม่ฟีว่าเพลงนี้มันเป็นยังไงอะฟีอะ
โอ้
ฮะ
คือตีเหมือนกันว่าเขาไม่มั่นใจว่าเออคนนี้รักเขาจริงๆหรือเปล่าส่วนพี่อ๊อฟตีว่าเขายืนยัน คือตีคล้ายๆกันเลยอะค่ะแต่คือ มันเป็นที่หนูเอง
เขาคือหนู
มันมาคุไป
facial
เขา
มากใช่
หนู
คือหนูสิ
อ้าวเหรอ
ตาเตอด้วยมันแข็งมันอะไรไปหมดเนี่ยจุดเดิมที่เราเป็นมาตลอดเนี่ยตรงนี้ยัง
เขาไม่ใช่
ตา
ใช่
นี่ขนาดเห็นแค่ครึ่งเดียวนะ
หน้า วะ
เพราะว่ามีม่านบังอยู่
มองไม่มอง
โอเค
ม่านบังตา
เขาคือหนูอะ
อ้าวเหรอ
แล้วว่าเท่ได้อีกอ่ะ คืออารมณ์เข้าใจอารมณ์ตอนที่ร้องเพลงร้องดีอะไรอย่างเงี้ยทำมันเหมือน character ของบทของตัวนี้มันไม่รู้อยู่ตรงลอยๆถ้ามีอีกจะดีดูเท่
หนูกำลังตีว่ามัน หนูกำลังงงอะค่ะเพราะ
มันมาแบบนี้เลยเหมือนลอยมาเลยอ่ะ
มันน่ารักหรือว่ามันใสๆหรือว่ามันเป็นยังไงเพราะหนู
เหมือนมันใส่
ตาม
รู้สึกว่า
ตรงไหน
ดนตรีอ่ะดนตรีมันเท่นะ
ถ้าดนตรีมันแน่นขึ้นหนูก็ต้องร้องหนักขึ้นหนักขึ้น
หนักไม่ใช่กระแทกนะใช่ไหม
เท่เท่
ก็ร้องหนักขึ้นจริง
หนักก็
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นทำเลยเลยที่ไม่พูด
มันลอยมามันเป็นหุ่นลอยมาเลยอ่ะลืดเนี่ย
มันรอมาเรื่อยๆ มองตาด้วย
เออ แล้วเพลงอ่ะ
ตอนรีบมาเลย
ไม่แค่
เออใช่นั่งหลังก่อนรีบ
หนูว่า
บืด
ไม่ฟิลไม่ฟิล
จะมีเสียง
ร้องออกจะดีอ่ะ
ร้องดีนะแต่ถ้า feel ตรงนั้นเราสบายแล้วไปกับดนตรีให้มากขึ้นมันจะดีอย่างนี้อีก
นี่ไมค์คนอื่น
มันจะดีกว่านี้อีก
อ๋อ
เดี๋ยวลองเอาไมค์ช่วยเดี๋ยวลองกับไมค์แล้วเรายังไม่ได้ลองกับไมค์เลย
แล้วบางทีที่รุนที่เขาเรียกอะไรนะอารมณ์แรงขึ้นน่ะท่าเปลี่ยนบ้างก็ได้ คือจากมีท่าบ้างก็ได้จากหน้านิ่งๆอีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ถ้าอยากจะรู้สึกว่าอยากทำเนี่ยนะครูอยากจะดุเลยใครซ้อมใหญ่แล้วแบบไม่ทำเต็มๆนะบนเวทีเละทุกทีอ่ะเละทุกคนเลย อยากจะกดไปดู ย้อนหลังให้ดู อย่างเงี้ยทำงานไม่ได้รู้เปล่านี่พูดทุกคนไม่ได้ว่าตรงนี้คนเดียวนะ
ทุกคนเนี่ย
ว่าเวลาซ้อมอ่ะ
ปวดประสาท
เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยห้องนึงเขาเอาจริงจะเป็นยังไงแล้ว
จัดการ
เขาไม่มีโอกาสร้องบ่อยๆเขาทุ่มสุดตัวนี่เราทำบ่อยจนแบบเหมือนมาง่ายๆอ่ะ เห็นแล้วน่ากุ้มใจ จริงๆมันพัฒนาแต่มันพัฒนาไม่เร็วอย่างที่ ครูรู้คิดว่าควรจะเป็นได้อ่ะ
มันต้องมั่นใจแล้วก็โตด้วยตัวเองนั่นแหละเนาะ
อย่าลืมนะ
ต้องมั่นใจมากขึ้น
ต้อง
มัน
ทุกคนเลย
กระแทก
ดีแล้วก็ทำให้มันชัด
ค่ะลูก
เค้นออกมาจากข้างในเพราะว่า
อีก
range มันไม่ใช่เราจะไปแหกปากได้ถ้ามัน range แหกปากจะให้ กระชับ
เนี่ยเพลงนี้เลย
ท่อนฮุกมันร้องท่อนฮุกมันก็ยังเหนื่อย
range มันต่ำ
เหนื่อยไปหรือยังไงพี่เหนื่อยเกินไป
มันยัง เหนื่อยไป
ต้องถามคนร้องคิดอะไรเอาอย่างนั้นแหละ
ต้องฟังดนตรีไงดนตรีมันมาหนักแล้วเราก็ต้องหนักตาม
หมาเพลงต่อไปเนาะผมจะซับเต็มๆเลย โอ้ย
เปลี่ยนโหมด
ป่ะ เพลงต่อไปน่าจะ
มันเข้าทางเข้าทาง
กู้ชีพได้ เข้าทางเลย
สาดมาเลยลูก
เข้าปากเลย
มาสาดมาเลย
เขียนกระจาย
เอาเกียร์ห้าเลย
วาย
ปล่อยตัวเลยเกียร์ห้า
ไม่ต้องมาแล้วเจอ
เกียร์มัน
เขียนกระจาย
เจ๊
อย่าจำนะตรงนี้นึกถึงเพื่อนด้วยนะเพื่อนน้องอยู่อีกฝั่งนึงนะ
ที่จะวิ่งหนีลงจาก